ปัจจุบันนี้ครับอาชีพถีบสามล้อลากท้ายเหลือเพียงไม่กี่คันเองนะครับปัญหาส่วนหนึ่งก็มาจากการดูแลซ่อมบำรุงเพราะว่าอะไหล่ของสามล้อนี่มีราคาสูงนะครับแล้วก็ยังหายากด้วยที่สำคัญเลยคนรุ่นใหม่ก็ไม่นิยมจะขี่สามล้อลากท้ายกันเนื่องจากเห็นว่าล่าช้านะครับเทศบาลนครนครศรีธรรมราชก็เลยเกิดแนวคิดส่งเสริมอาชีพสามล้อลากท้ายครับโดยรับนักท่องเที่ยวพานั่งสามล้อชมเมืองกันช่วยสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุในพื้นที่นะครับติดตามกับคุณจุธามาศผูกโพครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาไปท่องเที่ยวเมืองนครศรีธรรมราชกันค่ะ แต่การไปท่องเที่ยวของเรานะคะ จะนั่งนี่เลยค่ะรถสามล้อลากท้ายไปนะคะ โดยมีลุงบังหลาค่ะ พาเราไปท่องเที่ยวนะคะ จุดแรกเลยที่เราจะต้องไปจุดไหนก่อนดีคะลุงคะ
ยินดีต้อนรับเข้าเมืองนครศรีธรรมราช จุดแรกที่ท่านได้ผ่านคือศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ความเป็นมาของศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช มีประวัติมาประมาณปี 2530 ที่ ศาลหลักเมืองที่ทำจากอุคามรามาเฟ่ดัง ที่สุดของประเทศไทย
เดี๋ยวจุดแรกเราจะไปที่ศาลหลักเมืองกันก่อนนะคะ เพื่อไปสักการะนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไป ชึบขึ้นเลยนะคะ ขึ้นแล้ว
แม้สมาชิกชมรมสามล้อเมืองนครจะมีอายุมากขึ้น แต่สองขายังแข็งแรง และยังคงถีบรถจักรยานสามล้อได้อย่างคล่องแคล่วพาเที่ยวชมเมืองนคร จากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดหมายปลายทาง มีระยะทางเกือบ 2 กิโลเมตรได้อย่างปลอดภัยค่ะ จุดแรกที่มาถึงคือศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช เราแวะกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนจะไปท่องเที่ยวที่สวนสาธารณะขนาดใหญ่ เป็นศูนย์กลางให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
บริเวณนี้เรียกสวนศรีธรรมโศก เมื่อก่อนสวนศรีธรรมโศกนี้จะเป็น เรือนจำของเรือนจำกลางของจังหวัดนครศรีธรรมราชใช้ประมาณ105 ปีก็เลิกใช้เรือนจำนี้ จะเกิดประวัติมาเกิดพังกำแพงเมืองเก่าของนครศรีธรรมราชมาทำเป็นเรือนจำเรือนจำนี้จะเป็นอิฐเดียวกับกำแพงเมืองเก่า
โอ้ค่ะ
เป็นอิฐอันเดียวกัน
ค่ะ
จะมาใช้อยู่ประมาณ105 ปีก็เลิกใช้
ค่ะ
ก็มาทำเป็นสวนศรีธรรมโศกเอา เจ้าเมือง ของจังหวัดนครศรีธรรมราชคือท่านศรีธรรมโศกมาคละอยู่ก็ใครแขกบ้านแขกเมืองผ่านมาก็ได้มาคละเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช
ใกล้กันจะพาไปชมกำแพงเมืองเก่าเป็นจุดเช็คอินที่ใครผ่านไปมาต่างต้องแวะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกค่ะกำแพงเมืองเก่าได้รับการบูรณะเพิ่มเติมในปี 2533 ตามรูปแบบเดิมในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งอยู่ในลักษณะขนานไปกับคูเมืองค่ะ
เป็นกำแพงเมืองเก่าตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองแล้ว ทหารจะขึ้นบริเวณนี้จะดู ว่าใครจะเข้าเมืองนครศรีธรรมราชข้าศึกจะตีเมืองจะคอยดูทางด้านข้างนี้
เรากำลังจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะออกไปนอกเมืองกันนะคะ ตอนนี้เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ บริเวณนี้เราอยู่นอกเมืองกันแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ นอก เมืองเลยครับผมตรงนี้นอกเมืองนี่กำแพงเมืองจะกั้นเขตอยู่ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นคลองกว้างมากเลย
ค่ะ
ส่วนมากจะใช้เรือหางยาวจะวิ่ง ปากอ่าว เขาเรียกปากนครปากพนังจะผ่านทางด้านนี้
ค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็
ครับ ที่พักผ่อน
ที่พักผ่อนสำหรับชาวบ้านในพื้นที่แห่งนี้
ครับ ครับผม
ค่ะ
บางครั้งนักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนคือว่าการเดินทางมันเหนื่อยมากก็มา นำข้าวของมารับประทานกันอยู่ตรงนี้ก็มีบ้างแต่ว่าน้อยมากเลยเพราะใครไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นที่พักผ่อนได้
ค่ะ
หลังจากชมความสวยงามของกำแพงเมืองเก่าแล้วเราก็นั่งสามล้อไปที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าไปสักการะบูชาพระพุทธสีหิงค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครศรีธรรมราชสามารถเข้าสักการะบูชาได้เป็นประจำทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 นถึง 4 โมงเย็นค่ะ
มาเมืองนครศรีธรรมราชนี่ถ้าท่านมาไม่ถึงวัดมหาธาตุนี่แสดงว่าท่านมาไม่ถึง นักท่องเที่ยว ทุกจังหวัดว่าต่างประเทศจะมาทุกครั้งจะจุดเด่นอยู่ที่วัดมหาธาตุ จะมาไหว้วัดมหาธาตุเสร็จแล้ว เขาจะเดินทาง ไปที่วัดพระลานเพื่อไปเอาบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของวัดพระลานด้วยพอกลับไปบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของวัดพระลานนี้ขนาดรายการที่6ยังมาเอาบ่อน้ำมนต์ไปด้วยถ้าใครมาวัดพระธาตุอย่างเดียวไม่ได้เอาบ่อน้ำมนต์ของวัดพระลานไปแสดงว่านั่นคือเสียได้มากๆเลยบ่อวัดพระธาตุกับวัดพระลานนี่อยู่ติดกันเลยครับ
การท่องเที่ยวโดยสามล้อลากท้ายรถโดยสารแบบดั้งเดิมของเมืองนครปัจจุบันมีให้บริการ 25 คันซึ่งเหลือน้อยลงปัญหาส่วนหนึ่งมาจากการดูแลซ่อมบำรุงเพราะอะไหล่ของสามล้อมีราคาค่อนข้างสูงและหายากค่ะ
ว่าอะไรพวกนี้จะหมดเลยจะไม่มีค่ายเลยอะไรมันจะห้ายากมากเลยบางทีผ้าเมฆอันหนึ่ง120 บาทค่ารถวัดเป็นพันต่อเราต้องยอมต้องซื้อมาพอถ้าเราให้โทรให้เขาสั่งมาบางทีเอามาถึงมันรถมันคนละหลุนกันใส่ไม่ได้บางทีดูเราข้องไม่ดีแบบทุกน้ำก็เมฆไม่กินเนี่ยผ้าเมฆนี่อันตรายมากสำหรับพวกสามล้อเราลองเช็คเอาของดีไว้เมื่อจังหวัดอื่นจะไม่มีให้แล้วแต่ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชยังมีสามล้อยังใช้บริการอยู่ซึ่งบ้านเมืองเจริญบันเปื้อซึ่งเขาบอกแล้วว่าถ้าไป เมืองสุรินทร์ในหนังช้างมาลำปางให้หนังรถมาถ้ามานครนี้ถ้าผู้ใดที่มาแล้วไม่ได้หนังสามล้อเมื่อก็มาไม่ถึงมาแล้วต้องให้มาคารา ปราสาทของเมืองนครศรีธรรมราชครับ
ปัจจุบันเทศบาลนครนครศรีธรรมราชร่วมกับชมรมสามล้อเมืองนครฟื้นการถีบสามล้อลากท้ายกลับมาอีกครั้งโดยจัดเป็นกิจกรรมรับนักท่องเที่ยวนั่งสามล้อกินลมเที่ยวชมสวนสมเด็จพร้อมกับจัดหาอะไหล่ซ่อมบำรุงเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวค่ะ
ผมว่าน่าจะเหลือสักประมาณ 24-25 คันนะฮะ ที่ยังเป็นหมายถึงว่าที่ยังเหลือก็คือที่เป็นสภาพที่ใช้งานได้จริงอะฮะ น่าจะประมาณ 24-25 คัน ตอนนี้ผมยังเป็นเด็กอยู่นะฮะนี่คือรถที่ผมนั่งไปโรงเรียน นะครับ คือเป็นวิถีการใช้ชีวิตปกติของคนนครโดยเฉพาะในตัวเมืองนะครับสามล้อลากท้าย นะครับจะเป็นยานพาหนะที่ไม่ว่าจะไปตลาดจะส่งลูกหลานไปโรงเรียนจะไปธุระป่าปังจะเต็มไปผมว่าน่าจะมีเป็นน่าจะถึง200คันนะฮะสมัยก่อน เป็นพันเลยนะฮะ
ก็เลยมีโครงการที่อนุรักษ์สามล้อไว้คือโครงการ นั่งสามล้อกินลมเที่ยวชมสวนสมเด็จ ซึ่งจะจัดขึ้นในสวนสาธารณะสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์84ค่ะทุ่งท่าลาดค่ะ ซึ่งจะ สามล้อจะนำชม จุดต่างๆในทุ่งท่าลาดค่ะแต่เราจัดเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์เพื่ออนุรักษ์และก็ ส่งเสริมการท่องเที่ยว
แม้การถีบสามล้อลากท้ายจะมีความเหน็ดเหนื่อยแต่ลุงลุงสมาชิกชมรมสามล้อเมืองนครเห็นว่าการถีบสามล้อกลับช่วยต่ออายุให้ยืนขึ้นเพราะได้ออกกำลังกายสำหรับการรับนักท่องเที่ยวพาเที่ยวชมเมืองนครคิดค่าบริการชั่วโมงละ100 บาทต่อคันใน1คันสามารถนั่งได้1คนค่ะ
ตอนนี้ครับในพื้นที่เนี่ยมีสำล้อลากท้ายแบบนี้สักประมาณ 25 คันเองนะครับซึ่งก็พยายามที่จะสนับสนุนนะครับอาจจะให้คนมาสืบทอดแล้วก็มาทำอาชีพนี้กันแล้วก็พานักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวชมบรรยากาศเมืองก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับเผื่อใครอยากจะสนใจนั่งสำล้อชมเมืองนครแบบนี้ติดต่อกันได้ที่ 0896452614 ครับ